สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวงาน Smart SME Expo 2023 นะครับ จัดขึ้นตั้งแต่ 6-9 กรกฎาคมนะครับที่ เมืองทองธานีนะครับนี่มาที่นี่ก็จะ ได้หลายงานเลยนะครับ วันนี้โอ้โหดูตรงนี้ก็จุดลงทะเบียนนะครับนี่ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในงานก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่เดี๋ยวอันนี้ทางเข้างานนะไป โอ้คนเยอะจริงๆนะครับ ตรงนี้เป็นบูธของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะ เขามีอะไรเนี่ย ปังทวิต <laughs> นะใครสนใจก็คุยกับทางเจ้าของร้านนี่เขาได้เลยตรงนี้ก็เป็นพวก เจ้าของทางนั้นมั้งนะ แล้วก็ใครสนใจก็ติดต่อซื้อแฟรนไชส์อะไรอย่างนี้ได้เลยนะ ดูมาเป็นไอเดียนะ โอ้โหมีบยสมีบสยนะครับ นะพวก ธนาคาร นะครับนี่โอ้ดูเครื่องอ๋อ ไปเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปดีกว่า เพราะตรงนั้นเป็น street food zone นะ มีอะไรเอ่ย ก็น่าจะเป็น food court มั้งที่นั่งกิน อาหารเดี๋ยวเราไปเรียบๆเคียงๆดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง โอ้ อันนี้เป็นพวกซีอิ๊วโซดา อ๋ออันนี้เป็น street food นะครับนี่ ปึ๊บเข้าไปมีอะไรเอ่ยมีลูกชิ้นทิพย์ โอ้ถั่วเทพนะครับนี่ นี่ยาวๆเลยนะครับนี่ โอ้ใครชอบอะไรก็ มาดื่มมานั่งทานได้นะ นี่คือภาพบรรยากาศภายในงานนะ อีกครั้งนะครับเรามาเที่ยวงาน SME Expo 2023 นะครับอันนี้จัดที่ เมืองทองธานีนะครับ โอ้ ดูนะครับนี่ ใหม่ๆแปลกๆทั้งนั้นเลยมีลูกชิ้นลวกจิ้มนะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินดูแล้วกัน มีข้าวเหนียวหมูไส้แตกนะ โอ้ คนนั่ง ซื้อกินกันนะครับนี่ มีเก้าอี้มีโต๊ะบริการให้นะครับ มีข้าวมันไก่ นี่นั่งคุยธุรกิจกันนะครับว่าแฟรนไชส์ขายยังไงอะไรยังไง นี่นะครับ กิมจิโอ่งโอ้โห นี่นะ พวกผักดอง นี่
แล้วเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ แต่ว่าผมอยากเก็บประวัติอาชญากรรมของลูกจ้าง
มีผักกาดขาวกิมจิ
แต่ว่าแฟรนไชส์ซอร์เนี่ยไม่ได้บอกให้เก็บค่าจ้าง
ถ้า 100 กรัมก็ 40 บาทนะก็สามารถ
ผมอยากเก็บเอง
ซื้อกลับไปกินที่บ้านก่อนได้นะ
แล้วผมอยากจะรู้ด้วยว่าลูกจ้างผมเนี่ยเป็นเบาหวาน มีความดันมีโรคประจำตัวโรคร้าย 38 โรคหรือเปล่าแต่เป็นผู้หญิงมีโรคอะไรบ้าง
อันนี้เป็นแฟรนไชส์กิมจิคุณคิมนะครับนี่
PDPA ไหม
กิมจิโอ่งเจ้าดังเลยนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเรานั่งกินได้นะ
แฟรนไชส์
ทดลองซื้อกินก่อน
เพราะว่า
ชอบถูกใจก็
ครับ
ซื้อได้ติดต่อได้นะครับ
จ้างพนักงานบัญชี
อันนี้ก็เป็นเวที
จ้างพนักงานขับรถ
พนักงานบัญชีพนักงานขับรถ
หรือจ้างคนที่พนักงานที่มาเป็นรปภ
โอเค
รปภ
จ้างส่วนตัวได้ไม่ได้จ้างผ่าน
นะอันนี้เราก็ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดินถ่ายไปเรื่อยๆ มีบูธของ True Money for Business นะครับ นี่เครื่องทำไอติมอ่ะ โอ้แฟรนไชส์ 2,083 บาทนะอ๋อ นี่ตามนี้เลยนะครับ เครื่องละ 95,000 90,000 49,000 นะครับ นี่ อ๋อ มีของกินของใช้ นะครับนี่ มีถังด้วยเหรอ <laughs> น่าจะเป็นพวกแพคเกจจิ้งสกรีนนะเนาะ เนี่ย อ๋อนี่ชายสี่หมี่เกี๊ยว นะมาเปิดบูธ หาแฟรนไชส์ของเขานะ นี่นะครับ ถ้าใครสนใจก็มางานนี้นะครับเราไม่ได้แบบว่า เอา แคตตาล็อกเขาขึ้นมาดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันได้แค่ตัวเลขนะ ถ้าอยากทราบจริงๆเนี่ยมาที่งานดีกว่านะครับนี่ อันนี้จะเป็นโซล่าแอร์ โซล่าแอร์ประหยัดไฟจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะแต่ว่า ยุคสมัยนี้มันก็ต้องอะไรมันก็ต้องทดลองไป มีอะไรก็ไปบอกกันนะครับแต่ก็น่าสนใจนะ ดูซะหน่อยดูซะหน่อย อันนี้ก็ไวน์นะครับนี่ เขารับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศด้วยนะไวน์แล้วก็เบียร์นะครับ อันนี้ก็เป็น ร้านซักผ้านะครับ
ไม่เสียด้วยเหรอถูกค่าเดินทางค่าเดินทางล่ะ
นี่
ให้ไปเลยเฮ้ยก็ไม่เสียอีกเหรอ
ซักผ้า 24 ชั่วโมงเลยนะครับ
ทีมช่างของเราไปหาถึงที่เลย ใช่แล้วค่ะ เฮ้ยปังมาก ถูกต้อง ยังไม่พอสมมุติว่าตัวเครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยคุณแจ๊คเราจะส่งทีมช่างไปดูแลทำความสะอาดตัวเครื่องให้กับคุณทุก 3 เดือน
อันนี้เขาก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับร้าน
ถูกต้อง ไม่ต้องการแต่เราอยากไปอะทำไงดี
ซักแห้งซักรีดซัก
อยากดูแล
ทุกอย่างเนาะโอ้ตรงนี้เขาวางรวมๆกันเลยเนาะ
โอ้โหสุดยอด
ใครอยากมี
เพราะฉะนั้นมาเป็นครอบครัวของโค้ชคิงได้เลยใช่ค่ะนะคะคุณขาอย่างที่บอกไปว่าตอนแรกที่อ้อเกริ่นสำหรับใครที่อยากจะย้ายค่าย
ธุรกิจนะครับ จ่ายเงินตูมเดียวได้อะไรบ้าง นี่นะ อันนี้ก็เป็นของกิน เปิดโชห่วยนะครับ ร้านโชห่วย เราไปดูงี้ ตรงโซนเนี้ยเห็นไหมเขาจะมี นี่นะครับนี่ เอาคร่าวๆเนาะถ้าใครอยากรู้ก็ มาเดินดูได้ แต่เมื่อกี้สนใจแอร์ โซลาร์เซลล์นะครับ ก็คือ รู้สึกว่า12,000 BTU เนี่ยค่าติดตั้งแล้วก็รวมผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะตีไป 45,000 46,000 นะครับ แต่เขาก็บอกว่าถ้าไม่ติดโซลาร์เซลล์ก็ได้ ติดเฉพาะ แอร์อย่างเดียวก็ได้นะครับ ก็มาคุยเป็นแอร์ของเขาเลยหุ้ยอันนี้อะไรเอ่ยเนี่ย เป็นขายซีฟู้ดนะครับนี่ ดูดิ ชิ้นเบ้อเริ่มเลยนะ นี่นะครับเขามี เอามาให้ดูด้วย <laughs> มีปลามาให้ดูด้วยนะ มีหมึกย่าง หนวดหมึก60 บาทคอหมึกอ๋อ นี่เป็นชายทั้งนั้นเนาะ อันนี้ก็โกโก้ไอ้ต้น ใครสนใจก็มาคุยแฟรนไชส์ได้นะครับนี่ คุยเสร็จปุ๊บนี่ก็นี่เขามีพวกออมทรงออมสินออมสินมาเปิด มาให้คำปรึกษาทางด้านการเงินการลงทุนได้นะครับนี่มีผัดไทย วันนี้เราไม่ได้มารีวิว <laughs> ร้านอาหารอะไรต่างๆนะ แต่นี่เขาเป็นเหมือนกับว่าเป็นร้านค้าที่เขา เปิดขายแฟรนไชส์ในตัวนะครับ แล้วก็ขาย มีชิมฟรีด้วยนะครับนี่ภายในงานเนี่ยเนาะ งานนี้เข้าฟรีนะครับ แตกต่างจากงานประกวดสุนัขเมื่อกี้นี้ งานประกวดสุนัขก็จะมีค่าเข้า 20 บาทเนาะเมื่อกี้เราก็ไปถ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะ ว้าวผักผลไม้กรอบผักเพื่อสุขภาพนะครับนี่ อ๋ออันนี้ก็ทีพอตบูธเขาเป็นอย่างนี้เลย นะ เมื่อกี้ดูแล้วนะครับซีฟู้ดอ่ะเดินไปทางด้านนู้น
ค่ะได้เลยใช่ไหมคะขายได้เลยนะ
เขาจัดบูธสวยงามมากนะครับ โอ้ อันนี้ก็คือที่เราเคยเห็น วางไว้ตามสถานีรถไฟเนาะ แบบบ็อกซ์นะครับนี่ Vendor Machine นะครับ โอ้โหงานนี้ ใครสนใจอยากหาอาชีพนะครับก็มาได้ อ๋ออันนี้แฟรนไชส์กาแฟนะครับนี่ วันนี้ก็เป็นร้าน Dr. Tiger Laundry นะครับ แถมฟรีเครื่องซัก1เครื่องนะ เงินลงทุน 450,000 มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างก็มาแวะชมบูธได้นะครับ อันนี้บูธของกฟผ.ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับนะ โอ้นี่ร้านที่เกี่ยวกับ ร้านซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยมาเปิดกันเยอะนะ แต่ละเครื่องนี่แบบโอ้โหเท่ๆงั้นเลย <laughs> นะ อันนี้ก็คืออะไรเอ่ย The Soft Power Tourism นะ เขามาถ่ายรูป แล้วเขาต้องมีรายละเอียดนะ เนี่ยคิดว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนมากันเต็มเลยนะ นี่อะไรเนี่ย Beyond Estate อ๋อ ส่งเสริมวิสาหกิจนะครับ จากสสว เป็นบูธเล็กๆ อยู่ฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปดู Soft Power นะครับนี่คล้ายๆโอท็อปมาเนาะ มาจากที่ไหนมาจากลำปางนะครับ Office Mate ก็มีนะครับนี่ solution สำหรับธุรกิจ นี่นะ เป็นเครื่อง ยิง สต็อกสินค้านะครับเนี่ย โอ้ด้านนี้ก็จะเป็นเนี่ยที่เป็นบูธเล็กๆๆๆเนี่ยนะ ตามนี้เลยนะครับใครอยากรู้ มาเลยเนี่ยกาแฟครับกาแฟหยอดตู้หยอดเหรียญ นี่คือ เครื่องล้างแอร์เหรอ อ๋อ BioChef นะครับเป็นเครื่องล้างแอร์ที่บ้าน อันนี้ก็สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาตินะนี่ที่เขาล้าง ล้างด้วยตัวเองได้นะครับ เครื่องอะไร Moulinex เหรอ มีเครื่อง steam cleaner อ๋อบูธ steam cleaner อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โหดูดิ ที่นี่ก็ใครยังค้นหาตัวเองยังไม่เจอเขาก็มีแบบว่า ผู้ expert นะครับมานั่งให้ความรู้เกี่ยวกับ การจับคู่ธุรกิจนะ นี่นะโอ้โห บูธเยอะแยะเลยนะครับ หากใครไม่คิดว่าจะหาอะไรทำก็มาแบบหาซื้ออาหารกินได้นะ แปลกๆใหม่ๆแล้วก็ถูกใจตัวไหนก็คุยกับเขาได้เลยนะครับ โอ้มีสัมมนา การเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ แล้วก็ไปดูตรงจุดอื่นกันไป โอ้ นี่ก็แฟรนไชส์เบเกอรี่นะครับนี่ โอ้ย มันน่าจัดมากๆ <laughs> โอ้โห น่ากินมากเลยเหมือนของเล่นเลยเนาะ น่ากินนะครับ อันนี้เป็นของ Sweet Secret นะ นี่นะครับนี่ มีโปรโมชั่นเปิดร้านแบบซุ้ม 170,000 มีทอนนะครับ 89,000 อะไรต่างๆนานานะ มาลองดูได้ อันนี้ก็โอ้โหยาวไปถึงนู่นเลยอ่ะ เพียบนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่อง steam นะ โอ้เครื่องล้างแอร์เครื่อง โอ้มันทำได้หลายอย่างนะ นี่มีเครื่องล้างเบาะ โอ้น่าสนใจน่าสนใจ อันนี้เครื่องทำน้ำแข็ง เครื่องทำน้ำแข็งนะครับ อันนี้เครื่องปั่น เครื่องทำแยกกาก น้ำผลไม้นะครับ โอ้โห ดูสิ
เอาไปแล้ว
อันนี้ก็เป็น แบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ข้าวแตน หน้ากุ้งหน้าอะไรนะครับโอ้โหอันนี้ก็ เดินมาแถวแถวซอฟต์พาวเวอร์อีกแล้ว <laughs> เนี่ยบอกแล้วนะครับเนี่ย ธุรกิจซักผ้าอบผ้านะครับเนี่ยกำลังมาแรงเลยครับลงทุนคือรายได้เข้า24ชั่วโมง คนมาซักผ้ากันนะครับเนี่ยเพียบเลย โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ในดงของเครื่องซักผ้านะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้สแกนซักผ้าได้เลยนะครับ
ถือปากกาและถือแบงค์ร้อยไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดินไปทางด้านนี้กันบ้างครับเดินเร็วๆหน่อย
สีแดงนะคะใครมีแบงค์ร้อยอีกมาเร็วอีก3ท่าน
ดูดิ Speed Queen นะครับ
คุณพี่ได้ไปแล้วให้คนอื่นบ้าง หมดแล้วเหรอไม่มีแล้วเหรอแบงค์ร้อยใครมีแบงค์ร้อยแล้วปากกาไปก่อน
เยอะแยะเลยนะครับ เครื่องซักผ้าธุรกิจคิดว่ามาแรงแน่ๆนะ โอ้โห เดี๋ยวดูจุดอื่นกันครับน่ะอันนี้ก็จะเป็น อะไรเอ่ย อ๋อเครื่องซักผ้าอีกแล้ว <laughs> นี่นะตามนี้เลยเนี่ยกว่า70สาขาภายใน2ปีเนี่ยโอ้โห เชื่อเขาเลยนะครับ แบรนด์นี้นะ ตรงไหนอีกตรงไหนอีกตรงไหนอีก วันนี้ต้องขอโทษด้วยนำเสนอไม่หมดนะครับเพราะมันเยอะมากๆแนะนำว่าให้มานะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยอย่าพลาดโอกาสนะครับ Stupid Fry นะครับเกี๊ยวซ่าทอด น่า เนี่ยลงทุน 15,000 โอ้ 15,000 มีทอนด้วยนะครับ นี่นะ โอ้โหเป็นอาหารทานเล่น ตู้ฟรีซตู้อะไร เนื้อย่างโคขุนนะครับนี่ ไข่หวานบ้านซูชิเพนกวิน milk tea นะครับนี่ เค้กไข่ไส้ทะลัก นี่เป็นกะเพรา ผงปรุงนะ โอ้โหเยอะเยอะเยอะจริงๆนะครับนี่ ต๊อกต๊อก corn dog super cheese นะครับ อันนี้มีอ๋อเป็นเครื่องพิมพ์วุ้น เอาไปทำเป็นน้ำแข็ง <laughs> เอาไปทำเป็นน้ำแข็งก้อนก็ได้นะใส่แบบพิมพ์นะ ไผ่ทองสเตชัน นี่ไอติมไผ่ทองนะครับนี่ ไผ่ทอง อันนี้ก็ตู้ขายตู้นมโกโก้หยอดเหรียญนะ นี่แฟรนไชส์ ต่อไปเรื่อยๆเลยนี่แฟรนไชส์การศึกษาก็มานะเนี่ย 79,000 นะหลักสูตรคณิต ทั้งนั้นเลย ใครสนใจก็นำไปเปิดตามต่างจังหวัดนะ จังหวัดหาที่เรียน พิเศษดีๆก็ลำบากนิดนึงนะแต่คิดว่ามีอ่ะแต่ก็อาจจะ ลำบากนิดนึง ต่อไปนี่เป็นเครื่อง ทำคล้ายๆแบบ Slurpee วุ้น <laughs> โอ้โหเย็นตาโฟ ทั้งนั้นเลยนะ มา หมดหรือยังเนี่ย คิดว่าไม่หมดหรอก ไม่หมดไม่หมดแน่นอนนี่ชาตันหยงก็มานะครับนี่ แล้วนี่อะไรเอ่ย อ๋อฮันนี่ฮันนี่ ขวดละ100 บาทเองอ่ะ โอ้ คนกำลังมุงอะไรเนี่ยลูกชิ้นหม้อไฟนะครับนี่ โอ้เยอะจริงๆเยอะจริงๆนี่นะ แล้วคนเขาก็นั่งรับประทานอาหารกันแถวๆนี้ด้วยนะ ทุกแก้ว29 บาทนะครับโอ้ย เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ สนใจมาได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปอยากรู้อะไรก็มาที่งานนี้ได้นะครับ งาน Smart SME Expo 2023 นะครับที่เมืองทองธานีนะครับ งานจัด รู้สึกว่าจะ ไม่ได้ยาวมากนะก็เสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ได้ไปไหนนะครับมาเที่ยวที่งานนี้ได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วกดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องปันคุณทีวีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ด้วยนะครับใครอยากหาอาชีพเสริมอะไรต่างๆก็มาที่งานนี้ได้ มาคุยมาอะไรได้มาดูเวิร์กช็อปก็คุ้มแล้วนะครับ นี่เป็นตารางงานนะครับ 6 7 8 9เอาให้เร็วที่สุดก็คือวันที่ 8 และวันที่ 9 นี้นะครับนี่มาสอน ทำกาแฟด้วยนะ เมนูรวมแซ่บหมูหมักซอส โอ้เขามีเวิร์กช็อปเลยนะครับ มากันได้เลยนะ อ่ะวันนี้เราก็คงจะต้องล่ำลากันไปแล้วนะครับ ไม่ใช่อะไรหิวแล้วนะ <laughs> โอเคนี่อันนี้เขากำลังแบบเวิร์กช็อปกันอยู่แล้วก็มีสัมมนาด้วย สัมมนาวันนี้วันที่ 7 นะครับ มองธุรกิจอย่างรอบด้านด้วยกระดาษแผ่นเดียวนะครับตามนั้นแล้วกันนะครับมาเลยครับสวัสดีครับ